กลุ่มวิสาหกิจผู้ผลิตสุรากลั่นชุมชนตำบลสะเอียบอำเภอสองจังหวัดแพร่เป็นหนึ่งในผู้ผลิตสุราพื้นบ้านที่มีความชำนาญในการแปรรูปสินค้าการเกษตรและสุรากลั่นส่งขายสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนค่ะประธานกลุ่มวิสาหกิจผู้ผลิตสุรากลั่นชุมชนตำบลสะเอียบก็ระบุว่านโยบายสุราก้าวหน้านี้จะส่งผลดีทำให้ชาวบ้านทั่วประเทศสามารถที่จะเป็นผู้ผลิตได้ค่ะแต่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะต้องควบคุมการผลิตอย่างรัดกุมเพื่อให้สุรานั้นมีความปลอดภัยค่ะ
ถ้ากลั่นออกมาแล้วมันต้องดื่มต้องบริโภค ถ้าการควบคุมไม่ทั่วถึง แล้วผลิตไม่ถูกต้องไม่มีขั้นตอนการผลิต การบรรจุอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้
นอกจากนี้นะยังตั้งข้อสังเกตถึงปริมาณสุราชุมชนที่น่าจะเพิ่มขึ้นก็อาจทำให้การเข้าถึงสุราของกลุ่มเด็กและเยาวชนเพิ่มขึ้น หน่วยงานภาครัฐนั้นจึงควรจะต้องมีแผนรองรับด้วยค่ะขณะที่นายบัวการสร้างประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มตะกั่วป่าสาโทไทยอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าหากนโยบายดังกล่าวเนี่ยมีการดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและสามารถที่จะช่วยเหลือกลุ่มผู้ผลิตสุราชุมชนกลุ่มเล็กๆให้มีโอกาสในการผลิตสินค้าของชุมชนได้ทางกลุ่มก็เห็นด้วยค่ะแล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะสนับสนุนนโยบายนี้เพราะว่าจะช่วยผลักดันราคาข้าวเหนียวซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตสุราให้มีราคาดีตามขึ้นไปด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังต้องการรัฐบาลนั้นพิจารณาในเรื่องของการเสียภาษีเพิ่มเติมด้วยนะคะเนื่องจากปัจจุบันกลุ่มเนี่ยเสียภาษีค่อนข้างสูงค่ะเมื่อใบอนุญาตหมดอายุก็ต้องนำเอกสารต่างๆใบยื่นเรื่องขออนุญาตใหม่ปัญหาก็คือก็ต้องทำใหม่ทั้งหมดค่ะก็ทำให้เสียเวลาในการทำเอกสารและก็ต้องเดินทางไปยื่นเรื่องที่กรมสรรพสามิตสำนักงานใหญ่ที่จังหวัดอุดรธานี ขณะที่การเสียภาษีสรรพสามิตที่ทางวิสาหกิจชุมชนต้องเสียซ้ำซ้อนทั้งเสียภาษีทั้งขายส่งขายปลีกรวมไปถึงเสียภาษีทั้งรายปีและก็รายเดือนซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูงนะคะจึงต้องการให้รัฐบาลใหม่นั้นแก้ไขปัญหานี้ด้วยค่ะให้เหมือนกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดอื่นๆเช่นเบียร์ที่เสียภาษีครั้งเดียวจบเพราะว่าขณะนี้ต้องแบกรับภาระตั้งแต่การทำเรื่องการขออนุญาตการผลิตการขออนุญาตการจำหน่ายค่าอากรสแตมป์ค่าขนส่งแล้วก็ใบอนุญาตขนส่งค่ะ